สนุกคิดกับ kidbright โรงเพาะเห็ดอัจฉริยะ
อาจารย์ดรวราพรแก้วคอนนะคะ ก็อยู่คณะครุศาสตร์นะคะสาขาชีววิทยา บางคนเนี่ยหน้าตาน่าจะเคยอบรมเพาะเห็ดมาแล้วนะคะ แต่วันนี้ก็จะเข้ามาดูโรงเห็ด เนื่องจากในโรงนี้เรามีทั้งหมดเห็ดอยู่ทั้งหมดสามชนิด มันก็เลยทำให้ความชื้นของเรามันปรับเป็นกลางๆอะค่ะ โอเคใครอยากเข้ามาก็เข้าได้เลยนะคะ
เนี่ยค่ะ ใช้ความชื้นคือใช้อะไรอะคะจากมาเป็นความชื้น
ก็คือเราใช้ความชื้นจากระบบหมอกตอนนี้มันไม่ได้ทำงานเพราะเราจะไม่ได้เปิด มันจะมีตัววัดความชื้นอีกทีนึงก็คือตัวเนี้ยเห็นไหมคะ humidity คือความชื้นเนี่ยจะอยู่ประมาณ หกสิบ
น้องๆคิดว่าหากโรงเพาะเห็ดขาดการดูแลและขาดการควบคุมที่ดี เห็ดจะเป็นยังไง ใช่แล้ว เห็ดของเราก็จะขึ้นราและเน่าเสีย เพราะขาดการควบคุมที่ดีนั่นเอง สิ่งประดิษฐ์ที่ช่วยแก้ไขปัญหาและอำนวยความสะดวกให้กับโรงเพาะเห็ดนั่นก็คือ หนึ่ง การดูแลแสงในโรงเพาะเห็ดด้วยระบบอัตโนมัติ สอง การดูแลความชื้นโรงเพาะเห็ดด้วยระบบอัตโนมัติ สาม การดูแลอุณหภูมิโรงเพาะเห็ดด้วยระบบอัตโนมัติ และ สี่ การแจ้งเตือนในโรงเพาะเห็ดด้วยระบบอัตโนมัติ การที่จะทำสิ่งประดิษฐ์ทั้งสี่อย่างนี้ให้สำเร็จ เราต้องคิดให้อย่างเป็นระบบ หนึ่ง Decomposition การจำแนกข้อมูล สอง Pattern Recognition การจดจำรูปแบบหรือการเปรียบเทียบข้อมูล สาม Algorithm การเรียงลำดับขั้นตอน สี่ Abstraction ความคิดนามธรรม โดยสรุปได้ว่าการคิดอย่างเป็นระบบนั้นจะช่วยให้เด็กเกิดการคิดเอง ทำเองเป็น สร้างสรรค์นวัตกรรม และเท่าทันเทคโนโลยี